เมื่อแผนที่1ต่อ 50,000 ทันสมัยกว่าแล้วมันมีความคลาดเคลื่อนน้อย
ครับ
และเราก็ยืนยันว่าทั้งปราสาท3ปราสาทรวมทั้งที่เราเคยคุยในรายการว่าเขาพระวิหารก็เป็นของไทยเนี่ยเมื่อมันอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยเราก็เอาคืนมาเป็นของไทยเราได้ใช่ไหมคะคุณวีระ
ได้นะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่เราไปพลาดในครั้งปี 2502 เนี่ยนะครับที่ทางกษัตริย์ศรีหนุเนี่ยนะครับนำคดีนะครับไปฟ้องต่อศาลโลกเนี่ยแล้วเราก็ ต้อง ไปสู้คดีนะครับที่จริงเราไม่ต้องไปก็ได้นะเพราะมันอยู่ของเราแล้วนะครับนะตอนนั้นกับรัฐบาลก็ไปสู้คดีเราก็มั่นใจนะฮะเราก็มั่นใจแต่มันมีเบื้องหลังนะ
2502 คือรัฐบาลจอมพลป.สงครามค่ะ
มันมีเบื้องหลังนะแต่มันพิพากษาปี 2505 นะมันใช้เวลาในการต่อสู้คดีกันอยู่หลายปีนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่การแพ้คดีเนี่ยมันมีเบื้องหลังนะครับนอกจากที่เราเนี่ยนะครับจะไปพลาดด้วยกฎหมายปิดปากนะครับที่ทางเขมรเขาอ้างว่า เขาใช้แผนที่ผนวก1หรือ Annex 1 เนี่ยนะครับก็คือแผนที่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยทำขึ้นนะครับในคศ 1908 นะก็คือหลังจากที่ทำสนธิสัญญาเสร็จนะครับในปี
อืม
1907 ฝรั่งเศสไปทำแผนที่ภาคผนวก1เนี่ยนะครับ
อืม
ขึ้นโดยใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 แล้วก็ทำฝ่ายเดียวโดยที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ไปรู้ไปเห็นด้วย นะครับแต่ประเทศไทยในขณะนั้นเนี่ยซึ่งรัชกาลที่5เนี่ยนะซึ่ง ที่เราแพ้ที่เราอ้างว่าถูกกฎหมายปิดปาก นะครับศาลท่านก็ ศาลโลกเนี่ยเห็นว่าแล้วในเมื่อไทยเนี่ยก็ได้สำเนาแผนที่นี้มา
ค่ะ
ในภายหลังแล้วทำไมไม่ค้านปล่อยให้คาอยู่ตั้ง50 ปี
อืม
คือมันอย่างนี้ครับรัชกาลที่
อันนี้คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5
5ที่ไม่ค้านตอนนั้นเนื่องจากว่ารัชกาลที่5เนี่ยนะครับในปี 1908 เนี่ย รัชกาลที่5เนี่ยกำลังตกลงกับฝรั่งเศสในการที่จะเอานะครับด่านซ้ายนะครับซึ่งเป็นอำเภอด่านซ้ายทุกวันนี้แล้วก็จันทบุรีตราดเนี่ยคืนจากฝรั่งเศส
ค่ะ อืม
โดยยอมแลก3จังหวัดก็คือพัตบองเสียมราชและศรีโสพล คราวนี้รัชกาลที่5ก็กลัวว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยเราไปคัดค้านแผนที่ ภาคผนวกหนึ่งเนี่ย ฝรั่งเศสโกรธขึ้นมา ก็ไม่ให้อะไรหมดเลยยึดหมดเลยเนี่ยกลัวตรงนั้นก็เลยยังไม่อยากที่จะไป คัดค้านฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสทำแผนที่1:200,000 โดยทำแต่เพียงฝ่ายเดียวไทยไม่ได้ตกลงด้วยนะครับ
นี่คือเป็นที่มา
ที่มาที่ไปเลยนะครับที่มันวางระเบิดเวลาเอาไว้นะครับ
ที่คุณวีระ ยืนยันว่าจริงๆแล้วพัตบอเสียมราชเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของไทย
ของไทยแต่เราต้องเสียให้
ยังยืนยันจนถึงทุกวันต้องเสียให้เพื่อที่จะได้จันทบุรี
ฝรั่งเศสเพื่อเอาด่านซ้าย
ด่านซ้าย
นะครับจันทบุรีตราดกลับคืนมานะครับ
ตราดกลับคืนมา แต่ว่าอย่างนี้ค่ะทุกวันนี้นะคะสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่แล้วเราก็อยากให้ชัดเจนคือ MOU 2543 และ MOU 2544 นะคะเรายังยืนยันใช่ไหมคะว่า MOU 43 และ MOU 44 เนี่ย เป็นจุดเขตแดนที่เรายอมรับหรือว่าเราควรที่จะ ทำยังไงคะเราควรจะทำยังไง
ยกเลิกครับ
ควรจะยกเลิก
ครับห้ามใช้ ครับผมได้อธิบายไปแล้ว MOU 43 ซึ่งมันพ่วงด้วยแผนที่1:200,000 ให้เอามาใช้เนี่ยนะครับพบว่า ตัว MOU เองเนี่ยบอกว่าให้ยึดถือ สนธิสัญญา 1904 สนธิสัญญา 1907 เป็นหลัก แต่ว่า ในข้อที่ 3 ท้ายสัญญา ผมเคยเอามาให้ดูไว้แล้วนะครับว่า ระบุไว้ชัดเจนว่า ข้อนี้นะครับบอกไว้ว่า ฝรั่งเศสจะทำอะไรอะไรก็ตามเนี่ยต้องมาให้เป็นที่เสียผลประโยชน์กับสยามสำคัญที่สุดเลยในท้ายสัญญาข้อ3เนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าไอ้อะไรอะไรก็ตามที่ทำให้เสียผลประโยชน์กับสยามเนี่ยมันก็มาลงที่ แผนที่1:200,000 ซึ่งทุกคนเห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่ามันทำให้เราเสียผลประโยชน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแผนที่อันนี้มันคือขัดแย้งโดยสันธิสัญญาซึ่งเป็นข้อใหญ่ของมันเลยเพราะฉะนั้นสนธิสัญญา ต้องใหญ่กว่า ทุกอย่างครับ
MOU
สนธิสัญญา
MOU ก็ต้อง ยกเลิกไปโดย
1907 ต้องใหญ่กว่า MOU 2
ข้อสนธิสัญญา
2 5 2
2543
1907 ต้องใหญ่กว่า
อ๋อ
MOU 43
ขอโฟกัสที่ MOU 2543 อ่ะตรงเนี้ย
ครับ
MOU 43 เนี่ยคือเป็นบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการที่จะสำรวจแล้วก็ปักปันเขตแดนตามสนธิสัญญาเดิมนะบนบกแต่ MOU 2544 เนี่ยนะครับมันทำในรัฐบาลทักษิณ MOU 2543 ทำในรัฐบาลชวนนะครับมันคนละรัฐบาลนะแต่ปีมันติดกัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับพอปี 44 เนี่ยรัฐบาลทักษิณบริหารประเทศก็มาทำ MOU 2544 เพื่อนะครับ มา แบ่งหรือมาทำผลประโยชน์นะครับพื้นที่ในทางทะเลมันเกี่ยวกับทางทะเลไม่ได้เกี่ยวกับทางบก
พื้นที่ทางน้ำครับ ครับ
แต่ก็ลากจากหลักที่73ลงน้ำไปถูกไหมคะ ใช่ไหม
มันมีส่วนสำคัญถ้ามันไปเปลี่ยนหลักเขตแดนใหม่เนี่ยทำให้ไทยต้องเสียพื้นที่นะครับไม่ยึดตามสนธิสัญญาเดิมเนี่ยมันจะทำให้หลักสุดท้ายเนี่ย
เออ
มันจะต้อง เปลี่ยนจุดเกิดมันเปลี่ยนจุดขึ้นมาตามที่เขาอ้างล้ำเข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนจุดขึ้นมาการลากเส้นเข้าไปในทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันจะมีการกินเข้าไปในอาณาเขตของทะเลไทย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการเปลี่ยนจุดไหมคะเคยยังไม่มีโอเคค่ะ
จำนวนมาก แล้วคนนี้อาณาเขต ยัง นะครับ
อ่า
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับMOU
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ ค่ะ
43 เนี่ยนะครับสั้นๆนะ MOU 43 เนี่ยคือกรอบความร่วมมือในการที่จะทำความเข้าใจว่า
อืม
เราจะมาปักปันเขตแดนทางบกด้วยกัน
อืม
นะครับตั้งแต่ช่องสงำหลักเขตหลักที่1นะครับจนถึงแหลมสารพัดพิษหลักเขตหลักที่ 73 ซึ่ง เราที่มีเมื่อกี้เราจะเห็นรูป ในแผนที่นะครับผมถ้าขึ้นหน้าจอได้นะครับที่หลักเขตเนี่ยนะครับที่เป็นปูนเนี่ย
ค่ะ หลักเขตที่เป็นปูน
ครับ
อันนี้ คุณนนทิวัฒน์กำลังพูดถึงหลักเขตไหนคะ
หลักเขต
หลักเขตที่มัน
ทั้งหมดเลย
ชายแดนไทยฝรั่งเศส
สูญหายไงมันจะมีหลักเขต
อ๋อ
เนี่ยสยามฝรั่งเศสเนี่ยเราจะใช้ปูนเป็นตัวตั้ง
สูญหาย
อ่าฮะค่ะ
นะครับ อันนี้มันจะลากไปเรื่อยจนถึง 73 นะครับ
อย่างเงี้ย ลากจากหลักเขตที่1ไปจนถึงหลักเขตที่73
73
หลักเขตที่73อยู่ในจังหวัดอะไรคะ
แหลมสารพิษจังหวัดตราด
จังหวัดตราดใช่ไหมคะโอเค
นะครับแต่นี้ปัญหาของมันก็คือว่าถ้ามันมีการเคลื่อนของหลักเขต
อืม
หรือมีการ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไอ้73 กับหลักหนึ่งเนี่ยมันชัดเจนเพราะมันอยู่นิ่ง
อืม
นะครับ1กับ73ไม่ได้ไปไหน
อืม
นะครับ ปัญหาของมันก็คือว่า มุมทิศที่ลากจาก73ลงทะเลเนี่ยเราลากตามใจชอบไม่ได้เราต้องย้อนขึ้นมาสมมุติว่าเป็นสัก70 71 72 73แล้ว เส้นนี้คือแนวเส้นตรงที่ลากลงทะเลถามว่าลากลงไปยังไงลากลงไปแล้วเพื่อแบ่งทะเลอาณาเขตและไหล่ทวีป
อืม
นะครับไอ้ไหล่ทวีปนี่คือสมบัติใต้ทะเลคือน้ำมันก๊าซอะไรก็ตามที่อยู่ในใต้ทะเลนะครับเราเรียกว่าไหล่ทวีป